ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุนะครับ วันนี้ก็ ฝนฟ้านะ ยังไม่ ตกเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะ ที่นนทบุรีตกนะเมื่อวานพี่สมนึกก็มาหาผม นะ แถวคลองหลวงปทุมธานีบ้านผมไม่ตกเอาสิ แต่ไปหน่อยเลยไปแถวรังสิตฝนตกเอานี่นะ เรียกฝนตกไม่ทั่วฟ้านะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังดีนะ ยังได้ตกนะ ตกมาให้ชื่นฉ่ำใจกันนะครับ เนี่ย ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่สมนึก เดินทางมาจากนนทบุรีแม่มาให้กำลังใจ คนกำลังเสียกำลังใจจะดีขึ้นหน่อยๆแกก็มาให้กำลังใจ เนี่ยน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจนะครับ น้ำฝนน้ำอะไรที่ว่าอร่อยอร่อยนะ แพ้หมดละครับเนี่ยน้ำใจของเราเนี่ยนะ เป็น น้ำที่ยิ่งใหญ่นะ ถือว่า ให้ความ สนิทใจกัน นะ คุยกันในนามของผู้ใหญ่ใจดีนะ พี่สำนึก อยู่นู่นนะ จังหวัดนนทบุรีนะบอกเจ้าเดี๋ยวงวดหน้ามา พี่พรสงค์ เห็น ไปเลี้ยงหมาก็ฟักกระทิงแดงให้ลูกน้องไป4 ขวด ให้รปภ.ก็2 ขวดเขาเปิดประตูเข้าออกให้นะ แล้วก็ให้ ไอ้คนขับรถอีกคนละขวดนะ ก็อย่างนี้แหละครับเราก็ต้องแบ่งเราต้องให้เขา น้ำใจอ่ะนะดีกว่า เขามาขอเรา ให้ซะเลยดีกว่านะซื้อทุกวันนะวันละร้อยละร้อย คนเก็บขยะมารถเก็บขยะมาก็3 ขวด2 ขวด4 ขวดแล้วแต่จังหวะนะ ผมให้หมดนะ นี่ก็ถือว่าเรา ให้ด้วยใจอ่ะนะจะมีจะจนไม่สำคัญ คันอยู่ที่ใจนะครับ เอ้าชมพระองค์แรกกัน นั่งคุยกันอยู่พระใหญ่นะดูพระไปด้วยอะไรไปด้วยนะ แต่พระไปบ้างนะทำบุญกับผมมาหลายหมื่นเลยนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญละพี่นะ เนี่ยได้มาหลายหมื่นก็นะเป็นค่าอาหารสุนัขบ้าง ไปทำบุญส่วนหนึ่งนะ แล้วยังสร้างช่วยผมสร้างพระหลวงพ่อโสธรด้วยเมื่อวานนั้นนะ ไม่ใช่ทำบุญงาน ทำบุญ งานบรรจุกระดูกนะถวายพระ ให้กับ ภรรยาผมเองอ่ะนะคุณ อาเม้งนะ เนี่ยนะ ก็ขอบพระคุณมาก คุยกันอยู่นานนะ เมื่อวานนั้น พอคุยไปคุยมาผลปรากฏว่า คุยกันเรื่องพระวัดเกตนะวัดเกตชโย นะครับวัดเกตชโยอาองค์แรกนะครับสวยดีเหมือนกันนะ สวยเนื้อในแก่งลาขึ้นแห้งเลยนะ อ้าว พูดถึงวัดเกตชโยก็เลยหยิบวัดเกตให้เขาไปองค์ นะ ท่านเชื่อไหมฮะวัดเกตชัยโยที่หยิบเมื่อวานนั้นนะ คุยกันนั่งคุยกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว 2-3 ชั่วโมง คุยกันอยู่พักใหญ่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอหยิบพระวัดเกตมาให้ดมนี่นะให้ดูท่านนะ กลิ่นหอมเป็น ดอกไม้นะฮะ พี่ก็จะบอกเฮ้ยสงกลิ่นอะไรวะ มายังได้ยังไงเนี่ย ก็เลยบอกมาจากพระแหละพี่ลองดมดูดิ เป็นกลิ่นน้ำมันจันทร์กลิ่นหอมดอกไม้จันทร์ เป็นวัดชโยนี่แหละชุดนี้แหละเนี่ยแต่องค์นั้น จะเคลือบด้วย ยางไม้เขาเรียกเกสรไม้นะเคลือบก็เลยมีกลิ่นนะพอเลยได้รับไอเหือ ได้รับความชื้นปุ๊บกลิ่นก็จะออก โอ้ยแกตกใจแกบอกขนลุกหมดทั้งตัวเนี่ย อันนี้กลิ่นนี้คือกลิ่นของพระนะครับพรสงฆ์เคยแฝงนะ กลิ่นนี้มาเลยหอมเลย ดมไปอ้าวดมหอมที่ไหนว่าหอมที่พระเรานี่เองนะเนาะเราก็ว่างั้นนะ เนี่ยเกิดจากอ้าว นะครับกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่นอย่างนี้เขาเรียกว่ากลิ่น ของ เกสรดอกไม้นะผสม จะเป็น100 ปีหรือกี่ปีก็ตามนะ10 ปี50 ปี100 ปีถ้าได้ อากาศปั๊บเข้าไปแล้วได้จับน้ำเข้าไปเนี่ย นะ มันจะเกิดความระเหยหอมเข้ามาให้ ชื่นใจทันทีเลยนะ เมื่อวานเนี่ยได้เห็นเป็นประจักษ์ตาเลยนะ แกบอกไว้เดี๋ยวมาครั้งหน้าคัดวัดเกตไว้ผมทัก ชุดหนึ่งไว้พรสงฆ์ พี่ไอเราก็ยังว่าแล้วก็ได้นะ พี่เราเป็นคนใจดี นะและมีน้ำใจด้วยนะ เรา กัตตะขันอะไรเขาบอกว่าเขาทำแล้วก็มีความสุข นะ ภรรยาเขาก็ดีนะพี่แหม่มนะ ผมมาเกรงใจนะ ผมเกรงใจว่าโอ้เอาตังมาบูชาพระเช่าพระ บอกดีว่าไปทำอย่างอื่น ยังช่วยน้องพรสงฆ์เลี้ยง สุนัขด้วย ทำบุญใส่บาตรพระด้วยทำบุญสร้างพระสร้าง กุฏิสงฆ์สร้างอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเนี่ยพรสงฆ์ก็รวบรวมไป หมายความว่าไม่ได้เอาของพี่ก็ไปคนเดียวนะ ของทุกคนที่ทำบุญมากับผม ถัวเฉลี่ยกันนะ ใส่ซองไปถวาย วัดบางหลวงหัวป่ารัง ใครว่างเขาเชิญมาทำบุญนะครับที่วัดบางหลวงหัวป่ารังเขากำลังสร้าง สมเด็จพุทธจารย์โตใหญ่ที่สุดในโลกนะ หน้าตักกว้าง17เมตรสูง25เมตร แล้วก็มีโบสถ์ กว้าง12เมตรยาว15เมตร แล้วก็มีหอกลองหอระฆังและมีกุฏิสงฆ์อีกนะ อันนี้ต้องนะท่านต้องไปทำที่วัดนะ แต่ว่าทำจะบูชาพระพรสงฆ์ พรสงฆ์ก็จะตัดไว้นะ ตัดไว้ทำบุญนี่แหละกับเขาด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่า10,000ให้เขาหมดเลยนะผมต้องเอาไว้เลี้ยงหมา 3,000 แล้วก็ไปสร้าง 3,000 และ 4,000 ผมก็จะเก็บไว้ทำบุญต่างๆอะไรเงี้ยใส่บาตรอะไรเงี้ยแล้วไว้กินไว้ใช้บ้างนะเพราะพระนี่เป็นพระของผมเนี่ย ไม่ได้ทำบุญ หมายความว่าที่ท่านที่เช่าพระผมเนี่ย ผมก็จะมีจิตจำนงแบบนี้นะ ก็แจ้งให้ท่านทราบกันนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเอาพระวัดเข้ามาไงอะไรไม่ใช่มาเกี่ยวกับทางวัดก็เลยนะ ผมได้คุยกับลูกศิษย์วัดไว้คุยกับ พระเขาไว้เขาบอกว่าก็แล้วแต่พรสงฆ์ฮะ พูดเชิญชวนให้คนมาทำบุญก็ดีอยู่แล้วเนาะ เนี่ยวัดเกตเนี่ยชุดนี้แหละนะแต่เขาเคลือบนะเนี่ยก็ไม่ได้เคลือบ ของพี่นึกก็เขาเคลือบยางไม้จะมีหลายองค์นะ หอมเป็นกลิ่นแก่นจันทร์หอมเป็นน้ำมันเป็นธูปเลย ผมก็ไม่เคยได้ลงน้ำมันลงอะไร ตกกระจายเลยบอกเฮ้ยพี่สง เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แกยังอยู่เนี่ยออกคลิปไปเนี่ยแกได้ฟังเลยนะ แกยังบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยวะ เอ้าวันนี้ชัยโยล้วนๆแหละให้ดูกันนะ เมื่อกี้พิมพ์นิยมใหญ่อันนี้พิมพ์ อก 7 ชั้นอกตลอดนะแต่อกตันยังหาไม่เจอจะมีอกตันอีกนะ9 ชั้นก็มีนะ9 ชั้นหายากนะ เนี่ยวัดชัยโยเนี่ย7 ชั้นนิยมเนี่ยหาง่าย เนี่ยอ้าวครับเป็นพระนิยม ดูพระสวยรวยไม่เลิกสักองค์หนึ่งนะ เนี่ยองค์นี้นะ วัดระฆังยุคต้นนะ ไม่มีเม็ดเขียวไม่มีเม็ดแดง เนี่ย มีแต่แร่ธาตุล้วนๆอ้าวองค์นี้100,000นะ จะจำไว้ดีนะพระที่ลงผมบอกว่า100,000คือ100,000จริงๆนะไม่ใช่แสนสาหัสนะพี่แอดนะ ขอโทษนะ <laughs> พี่แอดก็บอกแสนสาหัสผมบอกแสนสาหัสพี่แอดก็โหล่อ องค์นี้100,000นะ ผมไปเจอเซียนพระระดับ ผู้ใหญ่ ขอโทษขออภัยนะพี่ต้อยเมืองนนท์ก็เคยไปคุยกับแกนะ แกหยิบให้ผมดูเนี่ยแต่ผมเชื่ออาจารย์เซ้งมากกว่านะ อาจารย์เซ้งท่าประจันเนี่ยไปพูดตัดสินประกวดพระเลยเนี่ยเขาจะเก็บอย่างเนี้ยพระราคาหลักแสนองค์ละ7-8 แสนทั้งนั้นน่ะ อยู่กับเขานะ อยู่กับอีกคนนึงก็องค์เป็นล้าน แต่พรสงฆ์อยู่กับพรสงฆ์เนี่ยก็เอาแค่นี้นะใครทำบุญ100,000ให้นะ ตามบาทแสนไม่ให้ ขาดบาทนึงก็ไม่ให้ เพราะเราต้องมีสัจจะของเราเนี่ย100,000ก็100,000องค์เมื่อกี้นะ 08601837 2ท่านลองไปหาดูนะให้เที่ยวหาดูนะ พรสงฆ์ลงมาหลายเที่ยวแล้วแต่ไม่ได้ให้ไม่บอกใครหรอกว่าพระยังไงยังไง นะอันนี้ก็เนี่ยให้ดูกันวันนี้แหละนะ ดูวัดเกตชโยอีกกันนะ เดี๋ยวมีเยอะวัดเกตชโยเนี่ยมีประมาณ รู้สึกประมาณ10 อัลบั้มแล้วมั้ง นะ10 กล่องนะเนี่ย 300-400 องค์นะเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูจะค้นดูก่อน นะอันนี้วันนี้ให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะ พิมพ์เจดีย์สักองค์หนึ่งนะ พระสวยรวยไม่เลิกเมื่อกี้นะองค์เมื่อกี้นะ พระหลักเรือนแสนนะเอาเดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะ องค์นี้ไม่ถึงแสนนะ องค์นี้หลักหมื่น แต่เป็นพิมพ์นิยมนะเนื้อจะจัดไปทางงาช้างแล้วองค์เมื่อกี้นี่ ผงพุทธคุณล้วนๆองค์นี้ก็จะจากไปทางเกสรหน่อยๆองค์นี้ ราคายาวลงมาหน่อยนะ ผมเคยปล่อยไป2 องค์นะ จังหวัดพิษณุโลกนู่นคนพิษณุโลก ไม่ต่อผมเลยนะ แล้วก็จังหวัด ลำปางเนี่ย องค์ละแสนนะ บอกแสนไม่ต่อเลย ให้ทันทีโอนเงินเข้าบัญชีเลยรีบกดเลย เดี๋ยวกลัวเงินหายนะเดี๋ยวนี้คอลเซ็นเตอร์มันเยอะนะ เอาละครับก็ให้ชมพระกันนะ คุยกันไปด้วยนะ ให้ความรู้นะทำบุญใส่บาตร เดี๋ยวจะว่าบูชาพระขายพระอย่างเดียว ทำไมไม่เลี้ยงหมาก็ไม่ขายหรอกไม่มาให้ชมหรอกแต่ว่านี่ ที่พี่นึกเขาได้ไปจะขายแบบนี้เมื่อวานนั้นนะ กิน ดมเลยเนี่ยผมยังดมมันยังหอม หอมไม่กลิ่นธูปกลิ่น ดอกน้ำมัน หอมอะไรอย่างนั้นนะน้ำมันจันทร์นะ น้ำอบคล้ายๆอย่างนั้นเลยชื่นใจจริงๆนะ หอมตรงนี้ก็หอมนะเนี่ยดมอยู่เนี่ยนั่งอยู่ เนี่ยครับคือเขามันดูดไว้นะ ก็อยู่นู่นแหละครับ เราก็ไม่ประมาทนะเกิดขึ้นมาแต่ละวัน อายุเลขหลักเลขหกแล้วนะ บางท่านก็ลืมว่าเอ้ยกูนี่ต้องตายใช่มั้ง ลืมว่าไม่ตายไงอยู่ยังไงก็ไม่ตาย ท่านลองดูดิครับนักการเมืองเก่าๆนะผมดูนะ วันนั้นไปเห็นชวลิตยงใจยุทธนะ อดีตท่านนายกรัฐมนตรีโอ้โห นะ ไอเป็นแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้อายุมากแล้ว90 กว่านะถือว่าโชคดีนะ ถ้าเราไม่มีตังค์แล้วโชคไม่ดีแน่ไม่มีใครดูแลไปอยู่บ้านพักคนชราเขาจะเอาเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีตังค์แล้วก็อยู่ได้นะที่ไหนก็ได้นะ ลูกหลานก็เฝ้าประคบประหงมดูแลกัน นะ ถ้าไม่มีตังค์ก็ยังว่าแหละ ตัวใครตัวเผือกตัวเผือกตัวมันเลยก็แล้วกันนะ อย่าประมาทเพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเราไม่กลัวตาย นะไม่กลัวเสียชีวิต ไปลำบากก็ต้องเร่งนะ สร้างบุญสร้างกุศล นะทำบุญทำกุศลกัน ใส่บาตรทำบุญ สร้างกุฏิสงฆ์ สร้างศาลา นะสร้าง เจดีย์วัดวารามก็ได้บุญได้กุศล นะไปนั่งวิปัสสนามั่งกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระ ก็ได้บุญเป็นคนละแบบนะจะบอกให้นะ อย่าประมาทในการทำบุญพระพุทธเจ้าบอกนะ เราเกิดมาวันนี้อยู่ดีกินดีพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้หายใจก็ได้นะ อย่างคุณสมบัติเมธานีกินข้าวเสร็จนะร่างกายดีๆนะ ดูข่าวนะ พอสายมาไม่หายใจซะแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้นะสมบูรณ์ขนาดไหนเพราะเราอายุมากแล้วนะ เราก็ทำบุญไว้กับพระศาสนานะวัดบ้านท่านนั่นแหละแถววัดนั่นแหละ ก็มีงานกุศลกฐินพระป่าเดี๋ยวเข้าพรรษาก็ไปทำบุญเดี๋ยวก็ออกกฐินพระป่าแล้วก็ไปอะไรต่อนะครั้งนี้ ตรงนี้หลังสวยนะ แล้วก็พระป่าเสร็จแล้วก็ไปนู่นเลย เนี่ย หอมไม่หอมเมื่อมดขึ้นตอมก็แล้วกันนะเอาคิดเอาก็แล้วกันเนี่ยมดตอมเนี่ยพระเนี่ย นะเกสรดอกไม้เกสรเราอยู่ในนี้พระหมดนะ กลิ่นหอมเรื่องปกติเรื่องธรรมชาตินะพี่นึกนะ ขอบคุณมากนะพี่นึกนะพี่แมม รู้เลยนะ จะมหาพรสงฆ์เนี่ย คุยกันเรื่องสนุกสนาน คือหนึ่งคบกันนะไม่เอาเปรียบกันให้กันกำลังใจกันนะ ดีใจกัน รักกันชอบกันมันก็ทำให้เกิดนะ อีนี่ขึ้นได้นะความสุขได้นะครับดูพระก็มีความสุขได้เขาว่างั้น หมอไปตรวจโรคหมอบอกโอ้โห ไปทำอะไรมาโรคภัยไข้เจ็บหมอไม่ได้กินตังค์อะนะ ไปดูพระมากนะชมพระนี่แหละพรสงฆ์เนี่ยเขาบอกหมอไม่ได้กินตังค์เขาละ ได้กินน้อยนะไม่เป็นไรหรอกนะให้เขามั่งเดี๋ยวอาชีพจะตกงาน ขอบคุณมากนะครับพี่เนพี่นึกพี่บวรพี่วุฒินาวพี่นะพี่ยอดพี่ออสพี่โอสารพัดพี่เลย เยอะไปหมด ไม่รู้จะขอบคุณใครเอานะ วันนี้โชคดีมีความสุขมากๆนะ อย่าลืมนะครับพระอรหันต์พระในบ้าน เอาให้ดูพระเก่าสักองค์หนึ่ง พระคุณพ่อพระคุณแม่นะ องค์นี้สวยนะ เป็นพระกรุนะฝากกรุ วัดระฆังฝากกรุนะ องค์นี้นะ100,000นะ เนี่ยองค์นี้หายากนะครับโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีน้ำใจนะอย่าลืมนะอย่าประมาทในการสร้างบุญสร้างกุศล นะทำไว้วันนี้เราดับขันหรือเรา จากโลกนี้ไปเนี่ยทุกวันเราเนี่ยต้องจากกันเนี่ย นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยคุยกันทุกวันเนี่ยกับแม่บ้านพ่อบ้านอะไรเนี่ยต้องจากกันวันไหนวันหนึ่งพรส่งได้รับกับตัวเองมาแล้วนะ ภรรยาจากไปแล้วเนี่ยก็จะทำบุญวันที่9มิถุนายน100 วันแล้วก็จะบรรจุกระดูกให้เขา ไม่น่าเชื่อไหมอายุเพิ่ง51 ปี ก็จากกันไปแล้วนะ จากที่เขาก็ทำบุญเยอะนะเตรียมตัวไว้นะ ทอดกฐินมา3เที่ยวเมื่อวานให้ดูพี่นึกดูรูปถ่ายรูปเก็บไว้นะ โอ้โหก็บอกบันทึกรูปไว้3 ปีเนี่ยหมดเป็นล้านกว่า ทอดกฐินสามัคคีหลายๆวัดนะ วัดละ300,000 500,000รวมมาคนอื่นด้วยก็เป็นล้านนะ โชคดีมีความสุขเราไม่ประมาทในการสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญกับพรสงฆ์ก็ได้บุญแล้วนะ เนี่ยได้แน่นอนเลยท่านสาธุได้ผมแยกไว้เลยเนี่ยเงินของท่านที่ให้มา โชคดีร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ พูดถึงพระพี่นึกบอกแม่ พรสงฆ์ ภรรยาขับรถไป เจอตำรวจที่ ขับรถเร็ว นึกถึงพรสงฆ์ได้ว่าตอนที่น้องสาวพรสงฆ์ ได้พระไปแล้วก็ตำรวจเรียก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 เป็นร้อยคนแล้วก็ปล่อย พอมาถึงเขาก็เอาเชียว เขาก็กำพระสมเด็จที่เราเนี่ยชุดนี้แหละให้เขาไป ลองกำดูไว้ ตำรวจบอกคันนี้ไปคันอื่นจอด พี่นึกคำบ้างว่าเล่าให้ฟัง บอก5 เที่ยวแล้วนะเนี่ย มันอย่างนั้นมาปรับเที่ยวละ500 500ท่านเจ้าหน้าที่เขาปรับที่ขับรถเร็วอ่ะ ก็ให้120ไป130 40เนี่ย รถแต่จะบินนะมั้ง120 25นี่ก็บึ้มแล้ว80นี่ก็ว่าเร็วแล้วนะที่ไปเป็น120 30เนี่ยเขาก็เรียกแต่พอมาถึง เอาพระออกมากำผ่านไว้5เที่ยวแล้วนะเขาว่านะอย่าไปลองนะ เดี๋ยวเที่ยวที่6นี่เขาเรียกเขาจ่ายตังค์เขานะ หลวงพ่อมาช่วยตลอดหรอก ลองดูว่าเป็นไปได้เหมือนพี่วุฒิมะนาวอะ ทำสวนมะนาวอยู่ตัดต้นไม้กบกบกบ คัตเตอร์ไป เฉือนมือตัวเองเขาแล้ว แม่อย่างกับบอลยางบอลเลือดนะ เอ้านี่มันไม่ได้ดำไม่ได้ข้างหลังนี่ข้างหน้านี่เขาว่านะ นี่พระอธิให้เห็นเลยนะถ้าเราศรัทธานะ สิ่งที่ดีไปขอโชคขอลาภทำดีมีศีลห้า บารมีเกิดทุกคนพระก็จะเกิด สิ่งดีๆให้กับเราทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ